สวัสดีครับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีป้องกันรถเบื้องต้นนะครับของ ไทรทัน สองพันสิบเก้า นะครับ รุ่นอื่นๆก็ลองไปทดสอบดู นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยป้องกันรถเบื้องต้นนะครับ อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ซึ่ง หลายท่านอาจจะซื้ออุปกรณ์ ตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นไซเรนตัวกันขโมยนะครับ แต่ตัวนี้เป็น ตัวที่ติดมากับรถอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มือใหม่ที่ขึ้นมาขับครั้งแรกอาจจะเจอปัญหานี้ก็คือล็อกไว้แล้วก็คนขับก่อนล็อกไว้นะครับ ก็จะ ทำให้ ขยับพวงมาลัยไม่ได้นะครับ มาดูวิธีการล็อกนะครับ ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเราก่อนที่เราจะลงจากรถนะครับ เราก็เสียบกุญแจอยู่แล้วนะครับ เราแค่ปลดกุญแจออก นะครับ จากนั้น เราก็บิด พวงมาลัยไปด้านขวา นิดหนึ่งนะครับ พอได้ยินเสียงแก๊กนะครับ ขอดูนะครับ อ่าล็อกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเทดูนี่ฮะ ก็จะล็อกแล้วก็จะทำให้ระบบ การสตาร์ทนั้นเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น บาง เคสก็คืออาจจะตัดต่อสายตรงนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยยังล็อกอยู่ นะครับ บางเคสก็จะเป็นกุญแจแบบมาปลดล็อก นะครับ ตัวปลดล็อกตรงนี้ บิดเลยไม่ได้นะครับ กดก็ยังไม่ได้นะครับ เราต้องทำการขยับพวงมาลัยไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็บิดกุญแจถึงจะปลดล็อกได้ นะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมถ่ายอยู่นะครับ เอาเป็นว่า ปรับพวงมาลัยดันพวงมาลัยไปนิดหนึ่ง ดันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เอาเข่ายันไว้ จากนั้น เราก็ปลดกุญแจ เราก็เสียบดันกุญแจนิดหนึ่งก็กดดังปั๊บก็เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถขยับพวงมาลัยได้ปกติ นะครับ อันนี้ นะครับ ซึ่งรถเราก็ ซื้อมาแพงอยู่แล้วนะครับ บางท่านก็ผูกพันนะครับ ตกแต่งนู่นนั่นนี่ภายในรถเยอะแยะข้างนอกด้วยนะครับ ก็ใส่ใจกันนิดหนึ่ง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนลงจากรถดึงตัวกุญแจ ออกนะครับ จากนั้น บิดพวงมาลัย ไปด้านขวานิดหนึ่งของไทรทันนะครับ พอได้ยินเสียงแก๊กนะครับ อ่าเรียบร้อย นั่นเห็นไหม แต่ถ้าจะปลดล็อกคืนนะครับ เสียบกุญแจ นะครับ ขยับพวงมาลัยนิดหนึ่ง ขยับนิดหนึ่งนะครับ เอาเข่ายันไว้ ขยับนิดหนึ่งแล้วก็ปึ๊บกดไปนิดหนึ่งแล้วก็ปลดนะครับ แค่นี้เอง นะครับ ก็เรียบร้อย นะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ